วันนี้มา unbox กล่องแปรงสีฟันสำหรับคนจัดฟัน Curaprox กันค่ะ การเลือกซื้อแปรงสีฟันเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย เพราะว่าแปรงสีฟันที่ขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปอาจจะมีขนที่แข็งเกินไป หรือออกแบบมาไม่เหมาะสมสำหรับคนจัดฟันมากนัก การเลือกซื้อแปรงสีฟันที่มีคุณภาพและถูกต้องนะคะ ได้รับการรับรองว่าอ่อนโยนและดีต่อสุขภาพในช่องปาก ก็จะเป็นการการันตีว่าแปรงสีฟันจะไม่ทำลายเหงือกและฟันของคุณทางอ้อมอย่างแน่นอน อันนี้เป็นชุดแปรงสำหรับคนจัดฟันที่ The Ivory Dental Clinic อยากจะแนะนำนะคะ ชุดทำความสะอาดช่องปากสำหรับคนจัดฟันแบบครบเซตค่ะ ยี่ห้อ Curaprox จากสวิตเซอร์แลนด์ ที่เข้าใจคนจัดฟันอย่างแท้จริง ประกอบไปด้วยแปรงสีฟันสำหรับผู้ที่ติดเครื่องมือจัดฟัน แปรงกระจุก แปรงซอกฟันสำหรับผู้ที่ติดเครื่องมือจัดฟัน สาม ขนาด พร้อมกล่องเก็บค่ะ กล่องเก็บเนี่ยสามารถพกพาทำความสะอาดช่องปากได้ทุกที่เลย แล้วก็มีขี้ผึ้งสำหรับคนที่มักจะโดนลวดหรือเครื่องมือจัดฟันเกี่ยวด้วยค่ะ สนใจชุดแปรงสีฟันสำหรับคนจัดฟัน Curaprox นะคะ สามารถสอบถามได้ทาง inbox เลยค่ะ